สวัสดีครับผมครัวอนาถาครับ
ขยับมองไปนู่นไปเลย
ไอ้เพิก <laughs> ยกปลาโชว์แต่มันย้อนแสงครับผมอยู่ฝั่งนี้ ย้อนแสงพอดี
ขาวัด
กางมองไหมครับ
ขาวัด
อ่า ขโมยปลาเขาคือเอาพี่น้องนี่ปลาบ่อเนี่ย นี่
รุดเลย
หอยรอดเด้อหอยรอดเป็นหัวหน้าทีม หอยรอดคนกลางอะ ใครลงคนกลาง
มันน่ะ
มันลง หอยรอดมันยืนคุมนะ วันนินครับ ตัวหนึ่งละ
จานขยับไปตัดไปนู่นไปเลยวะนู่นน่ะปลาหน้านู่นน่ะเต็ม งองมันถือปืนเนาะ
อะไรโอ้ลึกลักลึกลักเลยของเข้ามา
อืม นั่นได้ยินเสียงแก๊ปแทบวิ่ง
โอ้โหนั่นเดี๋ยวตุ๊กมองปลาพอดีเลยเพื่อน โอ้มันย้อนแสงพี่น้องเรา นี่ เสือเพิก ลงกลางมองตะไคร่ไปครับ กี่เซนเนี่ยตัว
จังหวะต้องหอยคนซื้อ
กลางก็ทิ้งเลย เหมือนเดิมครับกลางก็ทิ้งเลย รุ่นนี้ ถ้าอยากกลางใหม่ก็ซื้อใหม่อีกครับ แต่ใจหอยรอด นี่ขโมยปลาเขาครับ ดูเจ้าของเขาหน่อยเด้อ ไอ้เพิกถ้าเจ้าของเข้ามาปุ๊บมึงสมมติน้ำปุ๊บมึงไม่ต้องขึ้นเลยนะ
โอ้ย
มึงจะขึ้นมาเลยนะ อยู่ใต้น้ำเลยจนกว่าเขาจะกลับ หนาวครับเพิกหนาว ฮดมันเลยเนาะ ฮดไหม
โอ้ เห็นแล้วเนี่ย
ว้าย <laughs> เสียสลิโป้มือเนี่ยกูว่า หนาว น้ำเย็นเจี๊ยบพี่น้อง
กลางมอนย้อนพูด
นั่นได้หนึ่งตัวครับ แล้วก็หันหลังให้กล้องด้วยนะโชว์หน่อย เออ ไอ้ซูมเดี๋ยวซูม ซูมมาดูครับ วันนี้เนี่ย ซูมมาจะเส้นอาจจะแตกหน่อยนึง แตกลายเลยแหละมันปวดใหญ่เลยปลากัดตีนทิพย์ ไป เดี๋ยวรอรุดคอกันครับ นี่คือทำไม
ดูต้นทาง
คนดูต้นทางครับ ไอ้นี่ดูต้นทางพี่น้องเลยเนี่ยอยู่ที่บนต้นไม้นะ ไอ้นั่นลงปุ๊บมองครับ ไปเรารอไปฝั่งนู้นครับ นี่ปลาสลิดครับ โอ้สลิดใหญ่ กระชากเลย
เมื่อคาดเราไว้ใช้นานๆหน่อยถึงปี
เอานึกว่าใช่ทีเดียว
โอ้
ไอ้ทีเดียว
ตังมดไม่ใช่มดก็อะไรมดก็ซื้อหมองเนี่ย
ไอ้ทีเดียวพอคุ้ม
คุมแล้วร้านค้าเนาะ คนซื้อเลยจนตายแล้ว
อะไรเพื่อ โอ้ แม่ส่วนใหญ่ติดหมอง เดี๋ยวเพื่อขึ้นมาให้ดูปลาครับ ปลาที่เรา หาด้วยน้ำพักน้ำแรงครับ แต่ว่าปลาเขาครับ ปลาเขาแต่ว่าเราหาด้วยน้ำพักน้ำแรงเราครับพี่น้องของแท้
ไม่เคยมีดอกปลาเขาไม่เคยได้ยินแต่นกเขา
อืม
เออมีแต่ปลานิลปลาช่อนปลาสลิดนั่นแหละ
นะครับสุดปากแล้ว
มันมีปลาเขาสักตัวเลย
มันขึ้นทางไหนเพื่อน เออแล้วให้ดูครับ มีกี่ตัว
ไม่ได้มองนะ
ดึง เอาดูเจ้าของเขาหน่อย เขาไม่อยู่หรอก เขาไปวัดไปงานบุญ ไม่มา เขามาใส่ดูลาดลาวแล้ว มาแล้ว ไหนโชว์ดิ กี่ตัว จับขึ้นโชว์ดิ นี่ครับหลักฐาน มัดตัวไอ้เพือกครับ ยังดี ปลาสลิดก็ปลานิลตัวใหญ่โชว์
ที่ห้าตัว
นี่ ได้ปลาห้าตัวครับ นี่สลิด สลิดก็ปลานิลครับ ทำไมลึกลักลึกลักงั้นเว้ย
อ่า
<laughs> โชว์ปลาได้หน้าลึกลักลึกลัก
อ๋อของมา
เนี่ย
เนี่ย
ไปเองก็ไปเดี๋ยวเจ้าของก็กลับมา
ใจมอง
ไปแล้วครับสวัสดีผม